ลุงข้างบ้าน
สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่องลุงข้างบ้าน และวันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละครในเรื่องพรหมลิขิตที่มีจริงในประวัติศาสตร์ไทย นั่นก็คือสมเด็จพระเพทราชา ปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์บ้านพลูหลวง ว่าความจริงแล้ว พระองค์คือผู้กอบกู้ หรือผู้ร้ายในประวัติศาสตร์กันแน่ มาติดตามรับฟังกันได้เลยครับ สมเด็จพระเพทราชา เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 28 ของกรุงศรีอยุธยา และเป็นปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์บ้านพลูหลวง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยา ส่งของราชระหว่างพุทธศักราช 2231 ถึงพุทธศักราช 2246 พระเพทราชาแต่เดิมชื่อว่าทองคำ เป็นชาวบ้านพลูหลวงในแขวงเมืองสุพรรณบุรี เนื่องจากพระมารดาของพระองค์เป็นพระนมโทในสมเด็จพระนารายณ์ พระองค์จึงทรงเป็นพระสหายกับสมเด็จพระนารายณ์มาตั้งแต่เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์ พอโตขึ้นก็ได้รับราชการในวัง โดยได้เป็นจางวางกรมช้าง ต่อมาจึงได้ดำรงตำแหน่งเจ้ากรมพระคชบาล มีทั้งไพร่พลและมีอำนาจค่อนข้างมากในเวลานั้น พระองค์มีความชำนาญในศิลปศาสตร์การบังคับช้าง และฝีมือในการสงคราม ทั้งยังได้รับความไว้วางพระทัย รับใช้อย่างใกล้ชิดจากสมเด็จพระนารายณ์ ทำให้ได้รับความชอบหลายครั้ง มีครั้งหนึ่ง สมเด็จพระนารายณ์ทรงยกทัพไปตีเมืองเชียงใหม่ และได้มีความสัมพันธ์กับราชธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่จนตั้งครรภ์ แต่ก็ทรงไม่รับพระราชธิดาเจ้าเมืองเชียงใหม่ไว้เป็นสนม เพราะในเวลานั้นยังถือว่าเมืองเชียงใหม่เป็นเมืองลาว และยังเป็นที่ดูถูกว่าต่ำต้อยกว่าชาวสยาม จึงทรงยกนางให้กับพระเพทราชา เมื่อเดินทัพกลับที่ตำบลโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตรในปัจจุบัน ราชธิดาองค์นั้นได้คลอดบุตรออกมาเป็นเพศชายใต้ต้นมะเดื่อ พระเพทราชาจึงตั้งชื่อว่าเดื่อ ซึ่งก็คือหลวงสรศักดิ์ ปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ได้มีฝรั่งต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขาย และเข้ามาอาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเป็นจำนวนมาก หนึ่งในชาวต่างชาติที่คนไทยรู้จักดี ก็คือชาวกรีกผู้ภักดีต่อฝรั่งเศสที่ชื่อฟอลคอน ต่อมาได้ยศเป็นเจ้าพระยาวิชัยเยน ผู้ที่ไต่เต้าขึ้นมาจากการเป็นกะลาสีเรือของเรืออังกฤษ และชาวต่างชาติผู้นี้ยังเป็นสาเหตุสำคัญของการแย่งชิงราชบัลลังก์ในปลายรัชกาล ฟอลคอนเป็นขุนนางที่ได้รับความไว้วางใจจากพระนารายณ์ จากการที่ได้รับความไว้วางใจนี้ ทำให้ฟอลคอนมีบทบาททางการเมืองในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการแนะนำให้พระนารายณ์ผูกขาดการค้ากับชาวต่างชาติ โดยรับซื้อของถูกมาขายในราคาแพง จนเป็นต้นเหตุทำให้การค้าของอยุธยาเสื่อมลงอย่างมาก นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้สมเด็จพระนารายณ์ผูกสัมพันธ์กับฝรั่งเศส เพื่อขานอำนาจขุนนางและชาวต่างชาติอื่นๆ อีกทั้งยังแนะนำให้สมเด็จพระนารายณ์เปิดรับทหารฝรั่งเศส ให้เข้ามาสร้างป้อมปราการที่บางกอก ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญ ทำให้เกิดความไม่พอใจให้แก่ขุนนาง ประชาชนกับพระสงฆ์ในหลายเรื่อง เช่นการเอารัดเอาเปรียบทางการค้ากับประชาชน สึกภิกษุสามเณรให้ออกมาเป็นแรงงานก่อสร้างป้อม และมีแผนร่วมมือกับฝรั่งเศส ที่จะยึดเอาอยุธยาเป็นเมืองขึ้น โดยอาศัยการชักใยอยู่เบื้องหลังพระปี ซึ่งเป็นโอรสบุญธรรมที่สมเด็จพระนารายณ์รักใคร่และไว้วางพระทัย ทำให้สมเด็จพระเพทราชาในขณะนั้น ซึ่งรับตำแหน่งเสนาบดีกลาโหม และหลวงสรศักดิ์ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ในปีพุทธศักราช 2231 ปลายรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พระเพทราชา ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้สำเร็จราชการ ขณะที่สมเด็จพระนารายณ์ประชวรหนัก นักวิชาการหลายคนได้สันนิษฐานว่า อาการประชวรของสมเด็จพระนารายณ์นั้น เกิดจากการถูกวางยาพิษทีละน้อย จากนั้นพระเพทราชาได้กำจัดพระปี พระโอรสบุญธรรมในสมเด็จพระนารายณ์ แล้วจับเจ้าพระยาวิชัยเยนไปสำเร็จโทษ รวมทั้งประหารผู้ที่จะได้สืบทอดราชสมบัติต่อจากพระนารายณ์ คือเจ้าฟ้าอภัยทศ เจ้าฟ้าน้อย และได้ส่งกำลังไปควบคุมทหารฝรั่งเศสที่ประจำอยู่ที่ป้อมบางกอก เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคต พระเพทราชาจึงขึ้นของราชย์ ทรงพระนามว่าสมเด็จพระเพทราชา ปฐมกษัตริย์ของราชวงศ์บ้านพลูหลวง พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 28 ของกรุงศรีอยุธยา พระเพทราชาได้กระทำการยึดพระราชวังอย่างเฉียบพลัน โดยอาศัยประชาชนเป็นเครื่องมือ และมีพระภิกษุเป็นพันธมิตรอย่างใกล้ชิด เมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์ ก็ได้ขับไล่กำลังทหารฝรั่งเศสออกไปจากกรุงศรีอยุธยา ได้มีการทำสนธิสัญญากับฝรั่งเศสเรื่องการขนย้ายทหาร โดยฝ่ายไทยเป็นผู้จัดเรือ ส่วนฝรั่งเศสต้องส่งคืนทรัพย์สินที่เป็นของกรุงศรีอยุธยาทั้งหมด ผลการปฏิบัติดังกล่าว ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างกรุงศรีอยุธยากับฝรั่งเศส สิ้นสุดลงตั้งแต่นั้นมา ตลอด 15 ปีที่สมเด็จพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ด้วยการแย่งชิงบัลลังก์จากราชวงศ์ก่อน ทำให้เกิดปัญหาเรื่องความสงบตลอดมา พระองค์ถูกมองว่าเป็นผู้แย่งชิงราชสมบัติ อันเป็นเหตุทำให้เกิดการกบฏต่อพระองค์เป็นจำนวนมาก เช่นกบฏธรรมเสถียรจากนครนายก ที่หัวหน้ากบฏอ้างตนว่าเป็นเจ้าฟ้าอภัยทศ รวบรวมผู้คนจำนวนมากจากแถบเมืองสระบุรี ลพบุรี และนครนายก แต่ก็ถูกหลวงสรศักดิ์ปราบได้ ทั้งยังมีหัวเมืองนครราชสีมา และเมืองนครศรีธรรมราช ไม่ยอมรับพระราชอำนาจ สมเด็จพระเพทราชาจึงต้องส่งกองทัพไปปราบ ใช้เวลาถึง2 ปี และเป็นสงครามภายในที่ใหญ่มากที่สุดสงครามหนึ่ง จากนั้นพระองค์ยังได้เพิ่มจำนวนกำลังทหารให้แก่กรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้าของหลวงสรศักดิ์ เพื่อเป็นกำลังป้องกันวังหลวงอีกทางหนึ่งด้วย สมเด็จพระเพทราชาเสด็จสวรรคต เมื่อปีพุทธศักราช 2246 พระชนมายุได้ 71 พรรษา ครองราชย์ได้ 15 ปี จากนั้นหลวงสรศักดิ์จึงได้ขึ้นสืบทอดราชสมบัติต่อ เป็นสมเด็จพระสันเพชรที่ 8 หรือพระเจ้าเสือ ซึ่งผมจะทำคลิปให้ได้รับฟังกันในคลิปหน้านะครับ
สุดท้ายนี้ลุงข้างบ้านขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบคลิป และฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากช่องเรากันด้วยนะครับ